สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดู วิธีการเอาแมคโคร ครับ แมคโครลงครับแมคโครลง พี่เหลืองลงอีกแล้วครับวันนี้ เอามายกท่อแปดสิบ ยกท่อร้อยยี่สิบครับวันนี้ท่อใหญ่ นี่ครับท่อใหญ่ ท่อเบลเลอร์เฮอร์เลยครับ ยกไหวหรือไม่ไหวเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อ ก็ <coughs> เรามาลุ้นกันนะครับเรามาลุ้นกัน ใจเย็นนะครับลูกพี่ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับลูกพี่ ไหลลื่นดีจังเลยครับ ผมเสียวอยู่เสียวแทนอยู่ <laughs> ทำไมมันสูงจัง ทำไมมันสูงผิดปกติ อ่าก็จะเอาผานผานค้ำไว้ก่อนนะครับ ตามที่ เอฟ ซี เคยบอกไว้ ให้เอาฐาน ให้เอาฐานดันไว้ก่อน อ๋อ ฐานดันไว้แบบนี้ ก็จะไม่อันตรายเท่าไหร่นะครับ เอออ่าลงแล้วครับลงแล้วครับ หมุนแล้วครับหมุนแล้วครับ โอ้เสียวอยู่ครับเสียวอยู่ เสียวอยู่ครับเสียวอยู่ครับ โอเค ลงแล้วครับลงแล้วครับ ลงแล้วครับ โอเค ครับผมเรียบร้อย ก็ค่อนข้างที่จะ เก่าแล้วครับตัวนี้